หวัดดีจ้า มื้อนี้วันเสาร์ มื้อนี้วันเสาร์บ่ออกไปไสก็เลยสิกินพิซซ่า กับอิหยังล่ะ บ่รู้แม่นหยังบุเขาส่งมานี่ เพราะว่ามันย้านเนาะ บ่อยากออกไปไสก็เลยสั่งพิซซ่าไก่นี่ล่ะค่ะ มากิน เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็เพื่อสุขภาพบ่อยากออกไปไส ป้องกันไว้ เราป้องกันเจ้าของนี่ล่ะไว้ บ่อยากออกไปเนาะ ก็เลยเป็นเงียบเงียบเบิ่งค่ะ เงียบเงียบ ปกติยามมื้อเช้านี่รถสิเต็มอยู่ King Power แม็กมวยไทยแถวนี้ดูสิ เป็นเงียบเงียบต่างคนก็ต่างอยู่ในบ้านไผบ้านมันเนาะ อืม เรากักตัวเจ้าของไว้ นี่แหละเนาะ มากินกันเลยค่ะ เด้อค่ะ มากินพิซซ่ากันโดนๆกินเที่ยหนึ่งอ๋ออืมแซ่บค่ะ แต่ว่าก็บ่แล้วตำบักหุ่งขนมเส้นหรอกค่ะ อืมสั่งซื้ออ๋ออืมแซ่บค่ะ อันนี้เป็นหยังเหรอเขากินจั่งใดล่ะอันนี้ กินเบิ่งเด้อค่ะ อืมอืมอืมกินได้ส่ำนี้แหละค่ะบ่กินบ่ได้หลายดอกต้องไปกินตำบักหุ่งมันบ่แล้วแหมค่ะฝรั่งเจ้าบ่รู้เขากินจั่งใดเขาคือแล้วข้าวบ่อืมเดี๋ยวสิกินทีหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ